ดินนี่19คูณ22
19 คูณ 22
9 เมตรคูณ 22แล้วก็แถมเพื่อนหลังนึงแล้วก็แถมรัก
ก๊อกอีก ก๊อกน้ำอีก
ก๊อกน้ำอีก
คือว่าในราคาขายได้บ่แม่นี่
เออราคาขาย
เอาชนเห็นแม่แล้วเราบ่กล้าเข้าแม่แล้วก็ว่า
เออมาชนแล้วแม่
เออ
มาชื่อว่านี่นะ
เออ
เห็นเขานั่งเรื่อยเลยแม่สิเจ้าขายเลย
เออ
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 แต่ว่าคักพ่อแม่พี่น้องเลย
คักคัก
เออเออ
พร้อมนักคั่วแล้วก็พร้อมเพื่อน
เออเฮ็ดหวยพร้อมนี่เด้
เนาะ
แล้วก็มีก๊อกอีก
จะมีก๊อกน้ำอีก
เออบาดาลทำเรียบร้อย
ก๊อกแล้วก็ทางเรียบร้อยพุ่น
บาดาลก็เป็นหมื่นบ่ได้
ต้นไม้ต้นตอกก็มีพุ่น
เออได้กกไม้กกอิหยังมีบักม่วง
แม่น
ลำไย
200,000คือพร้อมโอนชื่อให้เลย
เออซื้อเลย
คักๆเนาะ
คักอยู่
คือว่าในราคาขายได้ใครอยากมาอยู่แบบ
แบบพร้อมเลยนะ
บรรยากาศชมวิวพร้อมเลย
แอมแล้วก็อยู่แล้วแหละ
แม่นต่อเติมอีกหน่อยหนึ่งก็
ตอนแม่ซื้อดินจะพิษหันยังไม่เห็นยังอีกเท่าไหร่แม่
157,000 บาท
157,000 บาท แล้วก็บ่รวมเฮ็ดเฮือนอีกแล้วก็บ่
บ่รวมอีก
แม่น
รวมทางน้ำอีก
บ่รวมทั้งน้ำบ่รวมอันนั้น เอาตัวนี้ดีกว่าว่าไปเอาอยู่หั่นน่ะ
มีครบหมดเลยเนาะมีหัวมีหยังเลยอันนี้
ครบมันเลยน้ำก็มีน้ำบาดาลกับทาง
โอ
เลย
เรียบร้อย
้โดย
เอาเลยแม่
สบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อแม่เด้อเนาะโดย
เลย
ว่าสิมาขอนั่งตูบทั้งแม่ท่าก่อน
เออขึ้นมาเลย
แต่แม่เรา
แม่น
เจ้าคาย
เออ เออ
ที่ กับอนาตูบเลย
200,000 200,000ทั้งหมดเลย
มีได้ก๊อกพร้อมได้เนาะ
ได้เกาะพร้อมได้นำพร้อม
โอ
รักขั้วรักหยังก็ให้
้
เออให้มันเลยให้มันเลยเฮ็ดเรียบร้อยเนี่ย
บ่เลยบ่แม่
ฟังหลักหัวนี่ก็หมด2.6 ล้านเลยไหนแม่จางเขาฟังนะ
อืม
โอ้แม่ลุบตั้งอนา16,000กับอนา4,480,000บ่ได้แม่ไล่เบิ่งนะ อัน200,000หั่นนะ ลุบ
ลุกแล้วแต่อยากจะขาย
เออเบิ่งนะ เอออยากขายแม่จะไปอยู่ไหนลูกเต่า
โอ้ย เพราะว่าอยู่นี่มันก็เป็นจังไดจะขายแม่มันติดกับทางบ่โอ้โหดูกับมักมอทาง
มันหมอ ว่ามันหมอทางโพด หมอทาง
นี่เนาะทาง
เออ
ตรงป้ายนั่น
เออเออ
ใกล้ๆนี่
เออเออเออ
บัดแม่แล้วบัดบ่มาใกล้ทาง
เดี๋ยวแม่เจ้าลองไปถามพ่อๆมึงดูหันดินแม่แล้วนี่
เลย
เออ
อยากขายพร้อม
เพื่อน
แถมตู่เพื่อนเลย
จักอัน จักเม็ดก็แม่ความกว้าง
เพื่อนน้อยอัน 3 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรอันนี้ก็ลงมานี่ก็3 เมตรครึ่ง
ดินได้ไหม
โอ้บ่ดินน่ะนะแม่
ดินนี่19คูณ22
19 คูณ 22
9 เมตรคูณ 22แล้วก็แถมเพื่อนหลังนึงแล้วก็แถมรัก
ก๊อกอีก ก๊อกน้ำอีก
ก๊อกน้ำอีก
คือว่าในราคาขายได้บ่แม่นี่
เออราคาขาย
อ๋อ
มันใกล้ใกล้ทางใหญ่เนาะใกล้ทางใหญ่ที่เที่ยว
ทางไงเลย
ไอ้นั่นก็ปูเบตงด้วยเนี่ย
เข้ามานี่
มีโครงการปูเบตงอยู่นะ
อืม
คักคัก
คัก
แม่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็บ่50,000พูแล้วก็มี
ก็สิแม่นแม่นนี่เบิ่งมัน
เออ 50,000เลยนะ เออ
คักก็ดีว่ะ
พอดีว่าสิมาขอชนเห็นแม่แล้วเราบ่กล้าเข้าแม่แล้วก็ว่า
เออมาชนแล้วแม่
เออ
มาชื่อว่านี่นะ
เออ
เห็นเขานั่งเรื่อยเลยแม่สิเจ้าขายเลย
เออ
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 แต่ว่าคักพ่อแม่พี่น้องเลย
คักคัก
เออเออ
พร้อมนักคั่วแล้วก็พร้อมเพื่อน
เออเฮ็ดหวยพร้อมนี่เด้
เนาะ
แล้วก็มีก๊อกอีก
จะมีก๊อกน้ำอีก
เออบาดาลทางเรียบร้อย
ก๊อกแล้วก็ทางเรียบร้อยพุ่น
ธรรมดาก็เป็นหมื่น
ต้นไม้ต้นตอกก็มีพุ่น
แม่น ได้กกไม้กกอิหยังมีบักม่วง
<laughs> แม่น
ลำไย
200,000คือพร้อมโอนซื้อให้เลย
เออเป็นชื่อเลย
คักๆเนาะ
คักอยู่
คือว่าในราคาขายได้ใครอยากมาอยู่แบบ
แบบพร้อมเลยนะ
บรรยากาศชมวิวพร้อมเลย
<laughs> แอมแล้วก็อยู่แล้วแหละ
แม่นต่อเติมอีกหน่อยหนึงก็
ตอนแม่ซื้อดินแต่พิษหันยังบ่เฮ็ดหยังอีกเท่าไหร่แม่
157,000 บาท
157,000 บาทแล้วก็บ่รวมเฮ็ดเฮือนอีกแล้วก็บ่
อื ม
บ่รวมอีกบ่
แม่น
รวมทางน้ำอีก
รวมทั้งน้ำบ่รวมอันนี้ บ่รวมเม็ดหัวอีก
จ้าง เฮ็ดหัวอีก
<laughs> ก็ยังว่าลุบประมาณ16,000กับอัน4,480,000แม่เอาดินมาถมกับสี่รถในล้านสี่
แม่น
เพราะว่าดินมันสูงกว่าคนอื่นเด้เนาะพ่อแม่เนาะ
อืม แม่น แม่น ดินกระทม
ว่า
โอ้อยากมีเงินเด้อยากซื้อไว้
เรียบร้อย
เนาะ
คักเลยว่าทำไมเอ้ย
เอ้า200,000มันก็ไล่อยู่แล้วมันก็นั่นอยู่เพราะว่ามีอันนี้ก็
ยัง
มี
มีเลยเด้
มีหมด
ครบหมดเลยมีแต่เขาพร้อมซื้อตะนางมาใส่หรือว่า
แม่น
ตะนางมาใส่แล้วก็แล้ว
ซื้อหนังจับแล้วเลยมีรักพัวพร้อมเลย
แม่น
เอาตะนางใส่ก็แล้ว
โอ้
แล้วก็อันนี้ก็ต่อเติมเอา
มีใครสนใจเนาะสามารถติดต่อมาได้เด้อทางแม่
ฝาเอาหยังมาใส่
เออ
เพิ่นสิขายเราอยากย้ายเขาไปอยู่ในพุ่น
เออ
แม่นใกล้ทางโพดแล้วแม่แล้วว่า
ใกล้ทางโพดบ่เท่าอันมักใกล้ทางว่าแม่เรามักเขาพุ่น
<laughs> แม่น โอ้ย
แต่ว่าแม่ซื้อว่าได้ดินอยู่ในพุ่นก็มี
ยังทำได้ซื้อ
โอ
นั่นเราจะขายตัวไหนสิไปซื้อทางไหน
้
เออ
โดย แต่แบบธรรมชาติแบบคนไอ้ให้
เพื่อนแม่ก็อยู่ลักหกอยู่พ้นสว่างเนื้อเพื่อนแม่นะ
โอ้
แม่มาซื้อไว้ซื้อ
โดย ซื้อไว้แต่ใน200,000นี่พร้อมโอนซื้อให้เลยแม่ใบขอบทองหรือว่ายังบ่มีมีแต่ใบซื้อขาย
อันเดียวนี้หันเดือน12เขาสิเอาใบขอบทองมาให้
กะสิอันรุ่นเดียวกันนี่มั้งนี่แม่น
รุ่นเดียวกันกับ
เดือน 12
เพราะ
ดิน
เขาว่า
ว่า
เอาใบขอบทองให้แล้วก็
เมื่อนั่นเจ้าของที่เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะ
มีแต่ว่าถ้าเขาซื้อขายก็มีแต่ใบซื้อขายโอนให้กันก่อน
เฮ็ดใบซื้อขายให้
โดยใบซื้อขายให้
บัดเปลี่ยนซื้อเจ้าก็เปลี่ยนเอง
เป็นซื้อบัตรใบทางดินอันดินขอบทองมานะเขาจึงโอนซื้อใหม่
เพราะว่า เพราะว่าถ้าซื้อ ไวๆนี่น่าสิได้อยู่เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่งขึ้นเด้เราบอกว่านี่ รอขายตอนนั้นแล้วก็สิส่งเลยเราบอกมื้อนั้นนั่นเด้
โดยแม่น
แม่นเจ้าของที่แล้วว่าน่ะ ก็สิทันอยู่น่ะ
โดยเพราะว่าเพิ่นชีบดเขตเมื่อวันที่15นี่
แม่น
เพิ่นสิส่งบาทเดียวเลย
ส่งบาทเดียวขึ้นบาทเดียวแล้วก็นั่นเลยนะแล้วเลย
ให้ได้เดือน12
แม่นไวๆนี่แหละเราว่า
ให้ไว้
เจ้าจะตั้งเฮือนอีกก็ได้นี่ซองของนี่
ได้พุ่นต่อไปพุ่น
อีก
ยังกว้างอยู่ได้พี่
เพิ่นก็
เนาะ
เสาสองคูณ19
อืม
ความยาวไปพุ่น
ก็ใกล้กูดินน้องพื้อยู่เลยดินน้องพื้น่ะ 1,400 บาทเพิ่นก็เลยนึง
นี่
ตูบ
ไอ้ถึกแต่
เนาะ ตูบ
แบบ
300
นี่เลยไปอันเดอร์เว้นตูบทำเพื่อนหลังนึงแม่เราเฮ็ดไป้เบิด 50,000 บาท
โอ แบบ ต่อเติมออกมาแบบนั้น
เราเติมแล้วว่าเฮ็ดเพื่อนสวนเนาะ
แม่น
มา
สวน
ปลูกต้นบอกต้นไม้หอบ โอ้ยเนาะ
อยู่ดินน้องพื้ยังว่าก็เลย 1,400 บาทไปถึก
โครงการแม่แล้วตอนแรกก็เชียร์เทือนชวนบ้านชวนนั่นแหละเบิ่งนี่ <laughs> แบบชุงๆไปเนาะ
ก็เลยนึงอันน่ะ359 เนี่ย 359 บาท
ຄັກໆໆ.
ສ່ວນຫຼາຍທາງເຮົາເຂົ້າມານີ້ກໍຊິມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ທາງອັນດາເຮືອນຂອງແມ່ລາວນີ້ແຫຼະ. ວັນນີ້ກໍກຳລັງຊິຈອດລົດເນາະ.
ມື້ນີ້ພໍ້ເລີຍ ມື້ນີ້ພໍ້.
ກ້າເຂົ້າມາແບບຈ້ອງໆ
ຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງຢູ່ ແລ້ວບັດພໍດີແມ່ລາວຮ້ອງໃສ່.
ເພາະວ່າເຮົາເຫັນມານັ່ງຢູ່ນີ້ ແມ່ລາວກໍເລີຍວ່າ <coughs> ຢາກຈ່າວຂາຍ ເພື່ອມີຄົນສົນໃຈຢາກຊື້ເນາະ.
ຄົນສົນໃຈຢາກຊື້
ໂດຍ.
ຕິດຕໍ່ມາ ເບີໂທແມ່ກໍ 95936249.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ດຽວລະ ແລ້ວຊິເອົາເບີແມ່ໄວ້.
ໄດ້ ແມ່ກົດໃຫ້.
ຂາຍໂລດ ໄດ້ຂາຍແມ່ໃຫ້ 10,000 ບາດໂລດ.
ໂອ້
ໂອ້
ແມ່ກົດຊະນີ້ ລູກກໍໄວ້.
ແມ່ເຮັດບໍ່ເປັນ.
ແລ້ວຈັ່ງໄງ.
9593.
ໂດຍ ເນາະ.
ເອົາຂຶ້ນມາຫຼິ້ນໂລດ ເພິ່ນຂຶ້ນມາຫຼິ້ນ ນັ່ງຫຼິ້ນ.
ໂດຍ.
ຊິໄປໃສນີ້?
ເອົາ ແມ່ພວກມາຊິມາທາງຫຍ້າ ອັນເດ ມັນຍາມຂຶ້ນນີ້.
ໂອ້
ທາງຫຍ້າ
ມາທາງຫຍ້າ ທຳຄວາມສະອາດ.
ຫຍ້າຍຸບ ຫຍ້າຍຸບບໍ່ນີ້.
ໜ້າມັນຂຶ້ນ ມັນຫຍັງເນາະ.
ຫຼານບໍ່ໃຊ່ແມ່?
ນີ້ ເຂົາກໍຢູ່ເຮືອນເຂົາ ຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ.
ອໍ ຫອມເນາະ ປີ້ງກົບ ໝອກໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ຄັກເນາະ.
ຄັກເລີຍ.
ບໍ່ຫົດຕົ້ນດອກໄມ້ກ່ອນ.
ເອີ
ໂອ້ ປູກຕົ້ນໝາກຕົ້ນໜໍ່ໄມ້ໄວ້ເລີຍ.
ນີ້ເພິ່ນມັກໝາກລຳໄຍ ມີຫຍັງເດ້ ກັບໝາກຫຍັງນະ ໝາກມ່ວງພຸ້ນນະ.
ແມ່ລາວມາຕັ້ງສານເຈົ້າໄວ້ໄດ້ນີ້.
ສານເຈົ້າ ສານເຈົ້າທີ່
ສານເຈົ້າທີ່ໄວ້.
ບູຊາຢູ່ໄດ້ ແຕ່ລະສິນກໍໄດ້.
ໂອ້
ບູຊາຄູ່ສິນຢູ່ໄດ້.
ໂດຍ ປູກມີຕົ້ນໝາກມ່ວງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢາກໄດ້ໄວ້ຢູ່ພໍດີ 19 ຄູນ 22 ຕັ້ງແຕ່ນີ້ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຫຼັກນີ້ໄປພຸ້ນ.
ແຕ່ລະຕອນນີ້ 19 ຄູນ 22 ນີ້ບໍ່ ຕົວນີ້
ບໍ່ ຕົວນີ້ 200,000 ປາຍພຸ້ນເດ້ນີ້.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ນະ ເຂົາຂາຍນະ.
ເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າໜ້າທາງສະດວກສະບາຍເພື່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ມີຮົ້ວມີຫຍັງເນາະ.
ໂຕນີ້ນີ້ຊິໃກ້ກວ່າອັນນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ນີ້ປາກທາງນີ້ເດ້ ແມ່ນ ລົດແລ່ນນີ້ ທາງໃຫຍ່ເລີຍ.
ປ້າຍນັ້ນເລີຍແຫຼະ.
ລັກໄຟກໍມາຮອດໄດ໋.
ເຂົາຊິເອົາລົງກໍໄດ້.
ເພິ່ນຊິເອົາລົງແລ້ວລັກໄຟອະ.
ເອົາແມ່ ກອກນັ້ນມັນຍ່ວມບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຄື
ໄດ້ ໂຍມໄດ້.
ເອີ ຄືຢ້ານວ່າແມ່ຄືເອົານ້ຳມັນນັ້ນມາ.
ໂອ້ ແມ່ເຈັບແອວ ແມ່ໂຍມບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ບໍ່ມີແຮງ ບໍ່ແຮງພໍມັນ.
ໝາກມ່ວງແມ່ລາວກໍປູກໄວ້ໃຫ້ໄດ້ນີ້ ແຖມຕົ້ນໝາກມ່ວງພ້ອມລາວວ່າ.
ສົມມຸດວ່າຊື້ນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງໄປເລີຍ
ແຖມເບິດ
ແຖມເບິດເລີຍເນາະ. ໜ້າທາງເນາະ ກໍເຮັດຮົ້ວກວ້າງເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ລັກພຸ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ບໍ່ແມ່?
ລູກຊິເອົາໄວ້ບໍ່?
ລູກຊິເອົາໄວ້ນະ.
ຢາກໄດ້ເດ້ເນາະ.
มันก็จะมีเงินไปซื้อน้ำเขาอีกคันที่
<laughs> เสียให้ลูกพรบัตรบุมีเงินไปชื่อแล้วพวกบ่งมาอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้กะผู้เนาะรักแลนผู้ แจพุ่นหอยพี่น้องเอ้ย ผู้ไปฮอดผู้
แล้วมันเป็นยังบักหมีคือเหี่ยวเขาว่าใบมัน
ทางกันใหญ่ แดดฮ้อนพุ่นบ่
เติมมันจะออกนะ มันต้นเติบได้มันออก
เด้ได้แม่ตรงทดต้นไม้
เออ
มันกะอันนั้นอยู่ได้มันใช้อยู่ได้หนำอ่ะ
ใส่อยู่นี่แต่
โดย ทางก๊อกนี่ก็ 10,000 บาท
ตรงมาเดี๋ยวลูกที่สุ่มให้
เออเนี่ยพอแล้วล่ะ
พอบ่
เออตัวนี้ ต้นกล้วยชะนีอันนี้นะกล้วยใส่ใบเห็นไหม
โอ
โอ้้
พออันไปต่อ
แม่เอาอีกวะนี่เอา
เออ
เออแม่แล้วปลูกไว้เบิดแหละ
ออกกำลังกายสิ ออกกำลังกาย
แม่น
น้ำใช้ดีอยู่ในน้ำกะ
ใส่อยู่นี่
เออเอาขอบใจพอละ
เลย
นะ ใช้ดีอยู่เนาะ
โดย
ทำน้ำประปา
เอาเย็นแค่นี่
เย็นเนาะ
นี่เนาะนักแดดมาฮอดพี่
เจ้าสิตั้งเพื่อนง่ายจะก็ตั้งแถวนี้
ตั้งก็ได้เนาะ
กวางยังกวางเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกอยู่กลางเลยปลูกอยู่เจพุ่น เดี๋ยวเขาอยากต่อออกมาแบบนั้นก็ได้ไปเฮ็ดคือบ้านสวนเนาะ
ก็เดี๋ยวต่อออกห้องมาออกมาก็ได้
อ๋อ นี่ก็เราก็จงไว้นี่ ฮอดพี่รักแลนเนาะ รักแลนพี่แล้วก็ผู้ ฮอดผู้ ไปเกี่ยวผู้ อ๋อ คักคักปลาลงเลย มันจะขาย200,000 บาท คือว่าราคาขายเลยทางแม่แล้วก็แต่นี่ก็ยังลุกขึ้นแล้วเราอะ แต่ว่าอยากขายดินตอนนี้หันจะไปซื้อในพุ่นแม่แล้วบ่มักปากทาง
แต่คือว่าเนี่ยก็คือแค่นี้ก็ยังหาหมื่นแหละเนาะ
โอ้ซื้อเครื่องนี่ไม้ตอกตอกตาซื้อเสา
โอ้ยไม่อันเส้นหนึ่งอันนะ90,000ไม่สิแปด
แม่น
ไม่นาละ12
โดย
แสนเศร้าตัวหนึ่ง มีบินมีบ้องคักแน่แม่รวบเบิ่งมัน32ล้าน
โอ้เฉพาะเฮ็ดนี่บัตร32 ล้าน
เออ
อ๋อ
บ่ได้ไล่ค่าซื้อให้เขากินกันนะ
โดย
เออ
ซื้อให้เขากินก็ตั้งหาก
คักคัก
มาอยากก่อกับก่อพื้นนี่ก็
โอ้ยก็ตารางก็ได้เป็นไง
แม่น แล้วก็ได้สบาย
เสียแล้วคนหนึ่งมันขึ้นอีกนะมันอยากมันฝนตก
คักคักปลาลุงเลยเนาะ ถ้ามีเงินมีคำซื้อไว้
ซื้อไว้รถแม่
สบายปลาลุงเลย
เพิ่นได้ขายแม่ให้รถ10,000 บาทนะ
โอ้
<coughs>
เอาไง
เอาเนาะ
หาพอดแล้ว
<laughs>
ได้ โอ
คัก้คักคัก เนาะเบิ่งแล้วคักกว้างเลย
คักอยู่
เออ
กว้างอันน่ะกว้างของไม่ตู้คำเนาะ
เออ
แม่น
แม่เรามาเสียหญ้าพอดีมานี่
357 359 บาท เม็ดหนึ่งกะเลหนึ่ง
โอ้
อันพวกนี้500พวกนี้
โดย
แคมทางใหญ่ละ500
แต่ว่าเฮาก็บ่ถึงว่านอกเนาะ
นี่ก็บ่ได้แม่นว่าบ่แม่นแคมทางเลยมันเข้าได้ทั้งสองฝั่ง
<coughs> ขัด
แม่นบ่
นี่เข้ามานี่ทาง
เออ
เส้นบางใหญ่ เส้น
อืม
เว้น8 เมตรพุ่นบ่
โอ้ย
ทางเส้นแม่น
แม่สิเว้าสู่ฟัง
ทางนั่นใหญ่
ตะกี้นั่นล่ะเพิ่นละว่ามีแต่เท่านี้อันดินนั่นน่ะ
โดย
ตอนนี้ตอนนี้เขาจะขายเนาะ เขาก็เว้าไปซั่นแหละได้นั่งไป
อืม
มีแต่ว่าตอนสุดท้ายบ่ติ
เออมันได้เพิ่นว่า
<laughs> คนขายเฮ้ย
มาเพราะว่าเจ้าซื้อแล้วพอไปแทกไปขายแต่แถวนั้นโอ้
แม่น
โอ
ย้
แต่ว่าใจแม่นมักข้างในพุ่น
แม่ มักทางในพุ่นแล้วแม่น่ะ
โอ
เออเพิ่น้เว้าเพิ่นนั่นจะขายแล้วเพิ่นละว่า
เฮาบัด ถ้าเฮาซื้อเฮาบัดหา
เออ
เดี๋ยว
แต่บัดแคมทาง
อืม
บ่มาไอ้เพิ่นแบบว่ามักไปส่วนโตได้บ่ตรงนี้
เฮาละบ่มักปานใดแคบทาง
แม่น
เออ
มันอีกหนึงก็เข้าสิลึกๆแน่เนาะมันก็แบบส่วนโตดีแน่อยู่
เออ อืม แม่มักอยู่ทางในพุ่นมันจังอันนั้น
อันนี้ก็
โอ้ย
มันอยู่หม้อทางขี้ฝุ่น
เนาะ
ทางใหญ่กับป้ายหั่นพอดีเนาะ
เออ
ป้ายขาวอะมันเป็นทางใหญ่
แต่ขาวลักไพ่กับยายเรียบร้อยเลยพร้อมซีลงเลยเนาะ
แม่น
นิ่งเข้ามานี่
มาเพราะว่าเจ้าซื้อแล้วแล้วเพราะว่าจะมาไปแทกขายอยู่พุ่นอ้าวเจ้าบ่บอกข้อยจังว่ามีแต่เท่านี้ว่ะ
ตัวอะไรที่แม่
ตัวกัน ตัวจะให้เจ้ามาเอาพี่ โอ้ยเพราะว่า
ดีแล้วเพิ่นตัวจะให้แม่ได้ใกล้ทางใหญ่
เออ เฮาเพิ่นบ่มักได้เฮา
<laughs> วันทำบทมากใกล้ทาง
โอ้
ไหนพี่เด้ไหนเสียงรถก็บ่ดังปานใดเอ็นอยู่หม้อ
โดย
ก็เสียงรถก็บ่ค่อยได้ยินเนาะ
โอ้อันนี้มันดังเสียงรถน่ะ
เราต้องมีอยากได้ได้นี่องชงนี่เวียนเวียน
อยู่สนใจอยู่แล้วแต่เห็นตอน
เพราะว่าค่อย
แต่ก็เห็นตอนแรกก็ยังอันนั้นแล้วอันนี้นะเพราะว่า
เห็นจะ
คักอยู่ใด
มันเป็น
ผมมีแต่เฮาซื้อแผ่นไม้สระมาแอมแล้วก็
เดียวมาแต่ไกลอยู่ แม่น
จงปงเยี่ยมใส่
แม่นแหละ
แล้วมานั่งมานอนดินเป็นบ้านสวนนี่ก็ไปเก็บเครื่องเก็บของหรือว่าเป็นห้านค้าต่อ
ร้อยลงแน่นี่
มันทาแล้วก็ต่อไปอีกก็ได้
ไปไปเนาะ
เออ
แล้วเปิดห้านต่อไปนี่แถวนี้สิเป็นหมู่บ้านนึงอีก
แม่น
แต่ไผก็ขี้ข้านได้ออกบ้านธาตุบัดนี้
แม่ 370ตอนเขาขาย
อ๋อ
อืม370ตอน เขาเฮ็ดขาย
มักแม่ดูก็มักแต่ว่ามันค่าเดียวอยู่น้ำเงินนี่แหละเนาะ เดี๋ยวทั้งสบุญชี้ขึ้นเบอร์โทรสบุญไว้เนาะใครสนใจติดต่อมาได้คือในราคาแม่เราว่าราคาขายได้200,000
แม่น
บาท
แม่นตั้งไว้เลย
ตั้ง ไว้คือบ่ต่อบ่ได้พรมันรุดบ่ได้อีก
ขึ้นมาอันนั้นบ่ขึ้นมาเบิ่ง
ชมวิวอ่ะ
ชมวิวบ่
เป็นเบิ่ง
เพราะว่าดูขึ้นหลายเทื่อแล้ว
ลูกชายอยู่มงหาพันเลย
โอ้
โอ
ลูกชายมงหาพัน
้
สิรุดอีก5,000อีก โอ้ บ่ทองมี
โอ้ ติดต่อเข้ามาโดยตรงแม่ละลดอีก5,000
แมน
เป็น
195,000 บาท
195,000 บาทบาทนี้
ถ้าติดต่อมาทางสบุญทางแม่เราสิรุดให้อีก5,000 บาทด่วนด่วนเนาะ
แม่น
โอ้ยฮะ
ถือว่าด่วน
ด่วนด่วนมาเด้อปลาดุงเกย อยู่ไกลอยู่ไกลโอ้ สังกะสีกะดูไปสิ่งอย่างดีนาไม่เส้นงาม
เออ ต้องก็สิออกจากโรงงานคักแน่เลย
บ่แม่นแนว
เป็นมือสองมือสาม
บ่แม่นแนวเก่าแม่นมือสองมือสามอีก้
โอ เย็นจุ้ยๆเด้อขึ้นมานี่เนาะ
อ่ะว่าตรงนี้เบิ่งดูให้ป้าดุงเบิ่งชมวิวบรรยากาศเบิ่งดู โอ้เป็น
เลยมานั่ง
ปากทางเนาะ
แม่นปากทางใกล้ๆ
ปากทางอยู่นี่เลยอยู่เย็นสบาย มีแต่ว่าถ้ามาเลยซื้อแผ่นไม้โซล่ามาแอมนะครับจูงเยี่ยมไว้
แม่น
นอนสบายเป็นบ้านสวนปลูกต้นหมกต้นไม้ ชมวิว
วิวเลย
ถ้าว่าอยู่ครอบครัวแบบง่ายๆชีวิตพอเพียง
คือได้สบาย
สบายเลย <coughs> ซื้อที่พร้อมเพื่อน มีแต่เจ้าซื้อไม้แป้นมาแอมเดี๋ยวพร้อมอยู่ขึ้นมาเลยน้ำก็มี
เออ
แม่นแม่น
ไส้เลย
เออนำก็มี
มีแต่ต่อเติมข้างล่างเนาะ
แต่ไฟเอาลงเองจะแล้วเขาเอามาฮอด
แม่น
ต่อเติม
เขาจะเอาลงมาได้เมื่อวานนี้เขามาแทะ
มีแต่ก็ขึ้นไปเก็บเครื่องเก็บของหรือว่าเป็นไว้เฮือนครัว ดูไหม
อืมคัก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 เย็นนะดีว่าขึ้นมานี่
เย็นสบาย มันเริ่มไม่เสร็จนี่เห็นดุด
อืม
เก็บเครื่องเข้ามาไว้ในกันเห็นดุดใส่หัวคน
โอ้
เย็นสบายเย็นสบายเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเป็น แบบความฝันของเฮาก็อยากได้แบบนี้แหละบ้านสวน
อยากแบบนี้อยู่แล้วนะ
แล้วก็อยากปลูกแบบนี้ไว้
แม่น
จักทีเนาะ
มันยากต้นงอเนาะ
แม่น <laughs> แม่
มันค่าอยู่ตรงง้อนี่แหละ
โอ ยแม่แล้วว่าคือว่าถึกแท้เนาะ
คักคักปลาดุงเลย
คักเลย
แม่ก็ขายเฮือนแม่ได้ก่อนแม่จะดัน
ดีมานี่บังเอิญ
ตะกี้นะแม่ซื้ออยู่ดินอยู่หนองผือ
ไปต้อง
โอ
จัดสรรหนองผือ
้
มาแล้วแม่มาอยู่ใน4
โดย
ปีบักอันมาอยู่น้ำลังมันเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์บ่ได้นะก็แม่สิขายให้มัน
เจ้าอันนั้นมึงด้วย เดี๋ยวไปจีนนั่งยืนเบิ่งเทิงๆก่อน
ลุกขึ้นยังไงเลยแม่ก็ได้
โดยโดย
เออ ทั้งดินทั้งเฮือนนะแม่เฮ็ดบัตร700,000แม่ขายให้มันแต่ 370,000แม่อยู่บ่ได้มัน
โอ้
QC มันในเฟอร์นิเจอร์กลางคืนมันกระเสบกันนั่นมันคืนมันคำพวกอัน
อืม
ย่าน่ะ
โดย
อยู่บ่ได้แม่ก็เลยขายให้มันซะ
เฮ็ดบัตร700,000ขาย300,000
370,000
โอ้
นี่มาซื้ออันนี้นะ
บ่ใจได้นะแม่แล้วนี่แบบบ่อยากอยู่ได้ ขายเลยแบบว่ารูปดูบ่รูปดูว่าได้บ่ได้ก็บ่ได้ชนขอแต่ว่า อยู่แต่บ่สบายใจแต่ไปเลย
เออไป
ไปโดดเราอ่ะ
เออ
อืม
อืม
ถือว่าคักอยู่ตัวนี้โอ
เออ้ ปานนั้นค่ายมันก็ยังจ่ายบ่หมดเด้มันดาวแม่เดือนละหมื่นเด้อน่ะ
โอ้
มันจ่ายแม่ก่อน150,000มันว่าแม่เฮาบ่มีเงินแม่เอ้ยว่ะเจ้าสิให้เฮาเอา
ถ้าว่าดินตอนนี้ได้ใช่แม่สมมุติว่าเพิ่นแบบว่าอยากผ่อนจ่ายนี่แม่ผ่อนให้ถอกเดือนเท่าไหร่
บ่ได้ อ่า โอ้มันสิบ่ได้ดิ้นน้ำเขาอันติพวกนี้มันเอาเปอร์เซ็นต์40,000พุ่นเด้
อ๋อ
เอาไปดาวน์นำเขานี่
อ๋อ
40,000 สิบ่ได้ดิ้นใหม่หั่น
ทั้งแม่รับมาจากคายนี่แต่ไปซื้อไหน
ซื้ออันไหมเนาะ
รับบัตรจากได้สดโลด
โดย กับแม่นความแม่เราได้พอเราอยากได้อยู่ในเพิ่นว่าเพิ่นว่า
บัดเขาเพิ่นเอาเปอร์เซ็นต์ได้เขาเอา 40,000ผู้ใด
มันสิเบิดก้อนเนาะแม่เนาะ
โล
คันติดเขาน่ะ คือสมมุติว่าแสน200,000สิเขาส่งมา240,000เขาเอา
อืม
ขึ้นมาแล้วก็บ่อยากลงเย็นอยู่นี่
เปอร์เซ็นต์เด้
อ่ะเนาะ คักๆป้าลุงเอ้ย
ขึ้นมาแล้วก็เย็นดี
เย็นได้
อยู่นี่เลยเนาะ19 คูณ 22พร้อมซื้อทีเดี๋ยวก็แถมเพื่อนมีน้ำมีต้นมะม่วงต้นไม้ต้นตอกแล้วก็มีละคั่ว
น้ำบาดาลเจาะให้เรียบร้อย บาดาลก็ใส
มีละคั่วเนาะถ้าว่าใครสนใจติดต่อมาทางสบุญ โดยตรงทางแม่แล้วสิรุ่นให้อีกอยู่5,000 บาทเนาะ คืออยู่195,000 บาท คือในเดือนนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือในเดือนนี้ได้เพราะว่าแม่เราอยากขายดินตอนนี้แหละสิเข้าไปซื้ออยู่ในพุ่นเพราะว่าแม่เราบัดบ่มักอยู่นอก บัดเฮาบัดมัก
ใกล้ทาง
ใกล้ทางเนาะแล้วก็ ลักไฟก็กำลังย้ายมาเมื่อวานนี่เด้อนี่เพื่อนพี่น้องเอ้ย ในอาทิตย์นี้หรือว่า2 อาทิตย์นี้พร้อมได้ใช้ไฟได้เนาะ
แม่โอ้ยแม่ว่า
จะเป็นอีกหมู่บ้านเจริญเพื่อนพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะ
อยู่ในนี่
หมู่บ้านนี่เนาะ
เนาะ
โดย
แห่อยู่
ฮะ
เออ
คักคักเพื่อนพี่น้องเอ้ยคือนี่คือเฮาเว้าจากใจของเฮาเลย
สั่งเป็น ผู้เฒ่า
ตัวสบุญเองก็บ่ทองนี้บ่ทองมีนี่มัก
แม่นมักแบบนี้อยู่แล้วฮะ
เป็นหยังยังมักชื่อทีแต่เฮาบ่ต้องลงทุนซื้อเฮ็ดเฮือนใหม่อีก แม่เราตั้งไว้แต่เฮามาเฮ็ดเป็นบ้านสวนน่ะปลูกต้นบอกต้นไม้อ้อมไว้เนาะ
ความตั้งใจก็อยากมีที่ไว้ก็อยากเฮ็ดแบบที่ไว้อยู่แล้วนะ
อื ม
แต่เฮามานั่งเล่นนั่งหยังก็สบายนั่น
โดย
แม่นความเจ้าว่า
ก็บ่เอาใหญ่เอาแบบพอดีเอานั่นนี่
อืม อ่ะเนาะ
แม่หันก้อนที่เรียน
คักคัก
ได้เงินน่ะ แม่ซื้อไว้แต่ข้าวตะกี้แม่นั่นขาขายแด่
โอ
แล้วก็เฮ็ดการแด่
้
อันไปซื้อแผลมาขายที่สมุทรโคงเลย
โดย
แม่ก็เลยซื้อดินไว้
อืม โดย
ก่อนมาฐานะ บัดนี้อยู่บ่ได้ละขายนี้บัดนี้
โดย
โอ้
เพราะว่าเฮาบ่มักแบบมันวุ่นวายเนาะแม่เนาะเบิ่งแม่เว้าแต่บ่แม่นว่าบ่มักลินนะแบบเราบ่มักแบบความสะมันวุ่นวายหรือว่าแบบ
มักอยู่ส่วนตัวแบบเงียบแบบสบายๆนะ
มักอยู่ส่วนตัวแบบเงียบ
แม่นเลย
ๆ โอ้ ทาง หญ้าขึ้นแม่เราก็มักความสะอาดเนาะ หกด้วยหนึ่งบ่ได้มาทำความสะอาด
ทางส่งเครือได้จะมาซื้อนี่
โอ้แต่ฝนตกก็
อืม
มันขึ้นฝนตกแล้วมันขึ้น
ขึ้นอีก
โดย แต่ว่าแม่อยู่ในเมืองสวรรค์พุ่นบ่แม่
อายุละครบคนสว่างเหนือตัวหนาวเย็นนานาซะ
โอ้
หานอันปิงแบก็แม่นของอันลูกสาวแม่
หันปิงแบกับแม่น
ปิงแบอันน่ะซิงเกิล
โดย
ไกลเติบเลยนี่แม่แล้วก็ออกมา
ขี่รถจักรมา
แม่น
โอ้
ออกมาทางหญ้าทางอยู่เมื่อไรหดต้นไม้ต้นตอก
แบบแต่สบายใจอะนะแบบ
ออกมาแล้วก็สบายใจแบบ
แม่น
มันอากาศดีเนาะ
แบบเดียวก็พ่อแม่เขาอยู่เฮือนแหละ
แม่น
บ่ให้ไปนอนนาก็อยากไปงัวก็ให้ขายเบิดก็บ่ขาย
มักนั่นแหละเอานะมักนั่น
มัก โดยมักเลี้ยงงัวทั้งพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นไปเบิ่งอยากขายยกเลยก็บ่ขาย อยากอยู่ให้อยู่นะ
มันเป็นธรรมชาติเด้
แม่น
มักนอนนั่นได้แม่ก็ได้
อืม
มักอยู่ธรรมชาติ
โดย
อยู่ในเมืองไรก็บ่มักปานใด
อ่ะเนาะจังไดเดี๋ยวทั้งลูกสิถ้ามีไผติดต่อมาลูกสิโทรหาได้แม่เด้อโดย
แม่นอน
แม่นอมเนาะแต่ว่าไผนั่นไหนก็ติดต่อมาทาง
นั่นซะเฮือนแม่น่ะอันลูกสาวอยู่ทางหน้าแม่อยู่ทางหลัง เฮือน
โดยโดย
เออแปะอ่างน้ำใหญ่ๆเห็นแหละเฮือนแม่
โดย
เออ
อ่ะโอเคสันสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยทางเฮากะ
เอออันใครละสิซื้อดินอันตัวจะวาง
อ่ะเนาะป้าบาดนี้ทางสบุญก่อนจะจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเลาะให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งน้ำกันเด้อเพื่อนชมวิว
ตัวนั้นน้อย
พร้อมเลยให้พี่น้องเอ้ยเนาะคือ
แล้วก็โตที่
ไปเฮ็ดเฮือนไว้เป็นเสาดินขึ้นอย่างดีเนาะแล้วก็มุงสังกะสีรูวิซิ่งอย่างดีป้าลุงเอ้ยเนาะไปอันนี้คือวัฒนธรรมวัฒนหมายทั้งแม่เราเลยให้พี่น้องเอ้ยพอดีทั้งสบุญจอดรถไว้ได้ว่าสิไปหาเฮือนมีตู้ค้ำพุ่นเนาะแต่ว่าสบุญเคยมาจอดอยู่โฮมนี่แต่กะมานั่งดิ่นอยู่เฮือนแม่แล้วนี่เพราะว่ามาโหลดคลิปโหลดหยางอยู่นี่เนาะเพราะว่ามีสัญญาณแน่ถ้าเข้าไปในเดี๋ยวบ่มีสัญญาณโดยท่านสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งเฮากะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC หลายๆเด้อเนาะย้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปสนใจเนาะดินตอนนี้สามารถติดต่อมาได้เด้อเนาะโดยคือภายเดือนนี้เด้อป้าลุงเอ้ยพ่อแม่เราต้องขายแต่ไปซื้อดินทางในพูดเนาะดินงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปจังไรก็สำหรับคลิปนี้ทั้งเฮาก็จะได้ขอดำดาขอจบคลิปไปก่อนเด้อขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี
น้องคือกับคนไปซื้อเซลล์นะคนต่างประเทศ